กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาน้องโยเนาะค่ะเนาะน้องโยนฝันว่าผู้เฒ่า พาไปจับปลาค่อได้ปลาค่อหลายหลายค่ะท่านผู้ชม จับปลาค่อได้หลายโต แล้วก็ได้เลขดีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมค่ะ จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องโยพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องโยพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องโยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโยครับสวัสดีครับ
น้องโยครับ FC เนาะ เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ มีข่าวว่างวดที่ผ่านมาจังๆถูกจังๆครับ บ่าวแอมเราทงกับทีมงานกับบ่รอช้าครับที่จะติดตามไปฝาก FC ต้อนรับปีใหม่งวดวันที่16ธันวาคมพศ2566นี่ครับ น้องโยเว้าแนวทางสู่ FC ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งค่ะเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว
ครับ
เพิ่นมาชวนเพิ่นว่าสิพาไปหาปลาค่อน บัดทีนี้ในความฝันนั้นหนูก็ย่างนำก้นเพิ่นไปไปฮอดหม้องที่สิไปเอาปลามีปลาบักหลายเต็มแม่น้ำเพิ่นว่า
ครับ
มีแต่ปลาค่อตัวบักใหญ่ บัดห่านี้ก็จับเอาจับเอาใส่กะตานะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เลยว่าจับเอาอีหลาเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นหาเพิ่นให้โชคให้หมานเพิ่นว่า
อืม ครับ
หนูก็จับเอาหลายโต หนูก็เลยถามหนูก็บ่ได้ในความฝันหนูก็บ่ได้ถามเพิ่นหยังหลายนะคะ แต่ว่าในความฝันนั้นว่าเพิ่นพาไปเอาปลาเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่ามีแต่ปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวส่ำแขนจั่งซี้นะคะ
ครับป๊าดตัวปกคอใหญ่
ก็จับเอาจับเอาม่วนคักในความฝันเพิ่นว่า
จับเอาเลย
จับเอาเลยเต็มกะตา
จับเอาเต็มกระตา
ในความฝันแม่นค่ะ
ครับ
มันห่านี่เพิ่นก็พาย่างย่างทางย่างขึ้นไปคือจั่งวัดเทิงภูนะคะ
ครับ
หนูนั่นพายกะตาของกะตาปลาไป
ครับ
ย่างย่างย่างไปบัดห่านี้ ทางขอกข้างนั่นวัดงามคักเพิ่นว่า
ครับ
มีพระอยู่องค์หนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่เว้านำนะคะมีแต่เพิ่นก็ยิ้มให้ซื่อๆ
หัว ครับ
แต่ว่าหนูว่าหนูก็ถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ปากกับหนู
ครับ
แต่ว่าเจ้าของคิดว่าเพิ่นมาให้โชคบ่ <laughs> แต่ว่าหั้นเจ้าของก็บ่รู้ดอกว่าเป็นเลขหยังเพราะว่า หนูคิดว่าเป็นเลขเก้าอะนะจับปลาปลาข่อเนาะ
ปลามันเป็นแปดเด้ครับ
แม่นบ่
ปลาแปดครับจับก็เจ็ด
อือ หนูก็แม่นอยู่งวดว่างหั้นนี่เขาก็บอกหนูแต่97หนูก็บ่ได้ซื้อ
97บ่ได้ซื้อ
บ่แต่ว่าความฝันนั่นเพิ่นบอกถูกถูกเบิดโต
อืม ครับ
แต่ว่าเจ้าของหั้น บ่ได้ซื้อนะคะมื้อนั้น
ครับ
แต่ว่างวดนี้คิดว่าสิซื้ออยู่
สิซื้อตัวใดครับนี่
ว่าสิซื้อ นี่ล่ะค่ะ9559นี่ล่ะ
9559
หรือบ่ซั้นก็9889คิดว่านั่นนะคะ
อืมเพราะว่า ปลาก็แปด
ค่ะ
เก้ามาแต่ไสล่ะครับบาดนี้
หนูนั่นมักเลขเก้า
โอ้มักเลขเก้าโอ้ครับผม
<laughs> หนูก็เลยจับใส่เอานะคะ
บ่เป็นหยังครับ FC เพิ่นมักเลขเก้า9889
ค่ะ ค่ะ
9559
ค่ะ
ครับ
เจ้าของส่วนตัวเจ้าของมักเลขเก้าว่าซั้นนะคะก็เลยว่าสิจับใส่ห่าเจ้าของมีโชคนำเพิ่น
ครับเพราะว่าพระฝันเห็นพระนี่ก็น้ำเก้าอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แม่ชีนี่ก็เป็นแปดครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าลองเสี่ยงเบิ่ง
9889
ค่ะ
ครับ จับกับเจ็ดปลากับแปด7887ก็ได้เนาะครับ
ค่ะได้อยู่
แม่นบ่สาวหนิ
ค่ะ แม่น
คันถ้าสามตัวเหรอครับน้องล่ะ
สามตัวบ่ค่ะ
ครับ
สามตัวหนูว่าสิลองซื้อ5559
ห้า
559
ห้าห้าเก้าครับ
ค่ะ กับ58นี่ล่ะ
กับ58นี่ล่ะเนาะ
58 95 59
อืม แต่งวดที่ผ่านมานี่บ่ได้ซื้อติบ่ครับ
บ่ได้ซื้อค่ะฝันงวดที่ผ่านมาหนูฝันว่าเขาลักมารถมอเตอร์ไซค์มาหาเลขรถนั่น079
ครับ
ยายก็ว่าคือบ่ลองซื้อเบิ่งนางลองเสี่ยงเบิ่งหนูก็บ่ได้ซื้อ
อืม ครับ
ค่ะก็ออกอีหลีแต่ว่าหนูว่าเสียดายแรง
ครับอ้าวบ่เป็นหยังครับงวดนี้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะได้สามตัวสองตัวมาแล้วครับ FC คันถ้า FC แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกทีมงานบ่าวแอมมาทงนำเนาะมีหยังสิถามอีกครับบ่าวทองพูนทองมีสามดาวสาวหนิงครับผม
บ่มีครับผม
บ่มีบ่มีครับบ่มีอ่ะ ก็เอาตามที่น้องว่านี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับน้องโยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องโยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องโยได้หลายครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องโยกับท่านผู้ชม จับปลาค่อได้หลายตัวเนาะค่ะเนาะกตีเป็นเลข9598แล้วก็87 559 58ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องโยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ